เจ๊คะ รับหนูกับป้าเข้าทำงานหน่อยนะคะ
ป้าก็แก่แล้วไม่รู้จะไปสมัครงานที่ไหน ถือว่าสงสารนะคะเจ๊
งั้นก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊
ขอบคุณค่ะเจ๊
มาเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ
ป้าพรเราได้งานทำแล้ว หนูจะมีเงินไปเรียนหนังสือไปจ่ายค่าเทอมแล้วป้าพร
ป้าก็จะมีเงินไปรักษาตัวเองแล้ว โอ้ยปวดท้องจริง
พี่พรไหวหรือเปล่าคะ
ไหวค่ะเจ๊
อ๋อ ได้ข่าวว่าพี่พรป่วย ป่วยเป็นอะไรคะ
เป็นมะเร็งค่ะ แต่ยังดีที่ยังเป็นแค่ระยะแรก
ตายแล้ว ไม่เป็นไรนะพี่พร ถ้าเกิดไม่ไหวก็นั่งพักได้เลยนะคะ แล้วถ้ามีปัญหาจะต้องไปหาหมอยังไงก็แจ้งเจได้เลยนะ
ขอบคุณนะคะเจ๊
ป้าพรเที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน
อ่ะเที่ยงแล้วเหรอป้าหิวข้าวพอดีเลย
ป้าพรตอนเที่ยงกินอะไรกัน
กินส้มตำดีกว่า
ไม่ได้ป้าพรต้องกินอาหารที่มันดีต่อสุขภาพกว่านี้
พี่พรคะ วันนี้ตอนเที่ยงเจ๊สั่งกับข้าวมาเผื่อพี่พรด้วยนะ
อุ้ยเจ๊เกรงใจจังเลยค่ะ
ไม่เป็นไรที่เจ๊สั่งมาน่ะมันเป็นอาหารสุขภาพสำหรับคนป่วย อยากให้พี่พรได้กินอาหารดีๆอะค่ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊คราวหน้าไม่ต้องก็ได้ค่ะเกรงใจ
ป้าพรเที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน กินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมไหม
อ๋อชมพู่ไปกินเลย พอดีวันนี้เจ๊สั่งกับข้าวเพื่อสุขภาพมาให้ป้า
เอาเจ๊สั่งให้ป้าพรเหรอ
ป้าละเกรงใจ บอกเจ๊อยู่ว่าคราวหน้าไม่ต้องสั่งแล้ว
อ๋อ งั้นหนูไปกินข้าวก่อนนะ
เขาไปทำงานก่อนนะที่รัก
เดี๋ยวตอนเที่ยงมารับไปกินข้าวนะที่รัก
จ้า ไปแล้วนะ
ไอ้แก แกไม่คิดจะตื่นแต่เช้ามาส่งฉันทำงานบ้างเลยเหรอ เห็นไหมผัวชาวบ้านเขามาส่งเมียกันหมดเลย
เอาที่รัก จะไปไหนที่รัก
เหนื่อยไหมซื้อน้ำมาให้
ไอ้แกสายแล้วไม่คิดจะซื้อน้ำให้ฉันกินบ้างเลยเหรอ ตื่นหรือยังแกน่ะ อารมณ์เสีย มะเมียว เที่ยงแล้วกินส้มตำกันไหม
อ๋อ แฟนจะมารับไปกินข้าวค่ะพี่พร อ๋อ งั้นไงมาแล้วไปก่อนนะคะป่าตัวเองวันนี้กินอะไรดี
ไอ้แก เที่ยงแล้วแกตื่นหรือยัง มารับฉันไปกินข้าวด้วย แกกะจะนอนทั้งวันทั้งคืนเลยหรือไง มะเหมียวเลิกงานแล้วเราไปเดินเล่นที่ตลาดนัดกันไหม
อ๋อไม่ค่ะ หนูจะไปกับแฟน
ที่รัก
เอ้าแฟนหนูมาแล้วไปก่อนนะ
อะไรของพวกเธอนี่ เลิกงานก็มีแต่จะรีบกลับบ้าน
แฟนจะพาไปดูหนังค่ะพี่พร รีบไปเดี๋ยวไม่ทันไปก่อนนะป่าที่รัก
ไอ้แก แกตื่นหรือยังเนี่ย
คนเมาที่ไหนมานอนอยู่นี่ มานั่งแบบนี้แล้วลูกค้าคนไหนจะกล้าเข้าร้าน คุณ คุณคะ
โอ้ยปวดหัว โอ้ยปวดหัว ที่นี่ที่ไหนครับ
อันนี้หน้าร้านฉันค่ะ คุณช่วยไปนอนที่อื่นนะคะ
มิทีนอยู่ไหมลูก
คุณแม่ สวัสดีค่ะ
มิทีนนอนแล้วเหรอลูก
ฮะ มิทีนไปต่างจังหวัดกับคุณแม่ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้ไปแล้วลูกพอดีเพื่อนแม่ที่นัดกันไว้น่ะเขาติดธุระ เนี่ยมิทีนลืมของกับโทรศัพท์แม่ก็เลยเอามาให้
ตั้งแต่วันที่บอกว่าจะพาแม่ไปต่างจังหวัดมิทีนก็ยังไม่กลับมาเลยค่ะ
ฮะ แล้วไปไหนตายแล้วโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาไปมิทีนไปอยู่ไหนลูกทำไมไม่กลับบ้าน
นี่คุณตามมาทำไมเนี่ย
ผมจำอะไรไม่ได้เลยครับ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเลย
โรคจิตเหรอ ออกไปเลยนะก่อนที่ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ ช่วยด้วยค่ะโรคจิตค่ะ ช่วยด้วยปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะไอ้โรคจิต
ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ยปวดหัว โอ้ย โอ้ย
คุณ ขอบคุณมากนะที่เธอช่วยงานในร้านทุกอย่างเลยอะ
แค่นี้เอง ไม่อยากให้นิ้วเดียเลย
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเธอจำอะไรขึ้นมาได้อะเธอจะยังอยู่ที่นี่ไหม
ผมจะจำอะไรได้ไม่สำคัญ ที่สำคัญสิ่งหนึ่ง ผมไม่ลืมนิวแน่นอน
ฮัลโหลชมพู่ ถ้าวันนั้นมิทีนมันไม่ได้ไปต่างจังหวัด แสดงว่ามันกลับไม่ได้ยินที่เราคุยกันนะสิ แล้วที่มันหายไปแสดงว่าเป็นเพราะเรื่องที่เราพูดแน่เลย แล้วเราจะทำยังไง มันจะตายไม่ได้นะ มันยังไม่เซ็นยกสมบัติให้เราเลย
มะเหมียวลูก
คุณแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มีข่าวดีแล้วลูก มีคนติดต่อมาว่าเจอมิทีนแล้ว ไปเราไปตามมิทีนกลับบ้านกันเถอะลูก เป็นอะไรลูก
โอ๊ยหนูรู้สึกวินหัวจะอ้วกค่ะแม่
นิว ตอนเย็นกินหมูกระทะกันไหม
กินหมูกระทะเดี๋ยวก็อ้วนเป็นหมูหรอก
ร้านนี่แหละที่เขาบอกว่าเจอมิทีน
แน่ใจเหรอคุณแม่
เป็นหมูแล้วเนี่ย แก้มเนี่ย
มิทีนลูก
มิทีน
ลูกมาอยู่นี่ได้ยังไงรู้ไหมแม่เป็นห่วงแค่ไหน
มานี่เลย
พวกคุณเป็นใครครับ
นี่คือแม่เธอ ส่วนฉันก็คือเมียเธอไง
ชมพู่บอกพี่พรหน่อยนะคะพรุ่งนี้เราจะจับของขวัญปีใหม่กัน
งบเท่าไหร่เหรอคะเจ๊
เท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดแล้วแต่สะดวกเลยจ้ะ อย่าเพิ่งแกะนะแกะพร้อมกันนี่ค่ะพี่พรจับเลยค่ะ
โอเคค่ะ หนูได้ของพี่พร
อ่ะอันนี้ของพี่
โหพี่พรกล่องใหญ่มาก
ได้ของเจ
อันนี้ของเจ๊ค่ะ
โอ้โห สวยจังเลยค่ะ
ส่วนเจ๊ได้ของชมพู่ อันนี้นะโอเคงั้นเรามาแกะกันเลย
แกะเลยแกะเลย
แกะเลย
โอ้โหได้น้ำหอมมาดามฟินขอบคุณนะชมพู่
โอ้โห ลิปออยซอกัสมีน้ำหอมด้วยโอ้โหมีซองด้วย ขอบคุณนะคะเจ๊
พี่พรอะไรเนี่ย
เอ้า ก็อุปกรณ์อาบน้ำนี่ไง ก็มีที่ขัดส้นเท้าด้วยนะ
แบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยดูของที่หนูได้สิ หนูใส่น้ำหอมไปตั้ง600กว่าบาท
มันก็เป็นแค่การจับของขวัญเธอจะซีเรียสทำไมชมพู่
ถ้าจะทำแบบนี้คราวหน้าไม่ต้องมาจับกับเพื่อนเลยนะ
เอ้าชมพู่
อะไร ก็บอกว่าใส่อะไรก็ได้ ไม่ยอมรับความจริงอย่าเด็กเอาแต่ใจ
25 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าให้มา25พอดีนะคะ ไม่มีทอน
ใส่ถุงให้ด้วยค่ะ
เออมันอันเล็กนิดเดียวเองอะค่ะ ลูกค้าเอาใส่กระเป๋าได้ไหมคะ
ฉันมาซื้อของ ฉันอยากใส่ถุงมันก็สิทธิ์ของฉัน
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่ค่ะ
ไม่มีถุงใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
ถุงใหญ่มีค่ะ แต่ว่าลิฟต์มันอันเล็กนิดเดียวเองนะคะ
ฉันจะใส่ถุงใหญ่ถุงเล็กมันก็สิทธิ์ของฉัน เพราะว่าฉันเป็นลูกค้า
ถ้าจะใส่ถุงใหญ่อะขอบวกเพิ่ม5 บาทนะคะ
งกจังเลย ฉันเป็นลูกค้ามาซื้อของเธอนะ ถุงแค่นี้ก็ต้องเก็บตังค์เหรอ
แต่ถุงเราก็ซื้อมานะคะ ไม่ได้มีใครแจกให้ฟรี
ฉันจะจำไว้ว่าร้านนี้งกแม้กระทั่งถุง
ใครกันแน่งก อ่ะถุง
ว้ายเธอตัวหนึ่งให้ทิปฉัน20 บาท
ฉันก็ได้ทิปจากโต๊ะ5ตั้ง50 บาทเนี่ยนี่แค่ไปเสริมน้ำแข็งเองนะเนี่ย สงสัยจะเป็นเพราะความสวยของฉันแน่ๆเลย
หน้าตาผิวพรรณดีนะเนี่ยเราอะชื่ออะไรล่ะ
ชื่อมะเหมี่ยวค่ะ
พร้อมทำงานเลยไหม
พร้อมค่ะ
อย่าบอกนะว่าเจจะรับเย็นนั่นเข้าทำงาน
ทำไมนั่นมันสวยกว่าเราล่ะ หน้าก็เนียนเนียนไม่นะ ฉันไม่ชอบคนสวยกว่าฉัน
เราจะต้องกำจัดมัน ไม่อย่างนั้นมันมาแย่งทิปเราแน่
นี่หล่อนชื่ออะไรอะ
มะเหมี่ยวค่ะ
ฉันขอเตือนเธอไว้ก่อนเลยนะ อย่าทำตัวเกินหน้าเกินตาพวกฉัน
อันเนี้ยใส่มาทำไม
โอ๊ย
มาทำงานนะ ไม่ได้มาประกวดนางงาม
ฉันมาทำงานรับเงินจากเจไม่ได้รับเงินจากพวกคุณ คนเดียวที่ฉันจะฟังคำสั่งนั้นก็คือเจเอาของฉันขึ้นมา
นางนี่ นอกจากมันจะสวยแล้วยังปากเก่งอีกนะ
โอ๊ยอย่าพูดว่ามันสวยฉันไม่ชอบ
เรียบร้อยจ้า
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่น้องใช้อะไรจ้าทำไมหน้าเนียนจังเลยอะ
ใช้ cushion ของโซลาค่ะ
อ๋อ นี่เหรอ เดี๋ยวพี่จะลองซื้อมาใช้ดูอ่ะพี่ให้ มาทำงานวันแรกแต่บริการลูกค้าดีมากเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะยายนั่นไม่ได้ทิปตั้ง100เหรอ ฉันทำงานมา3 ปีไม่เคยได้ทิปเกิน20 บาทเลยนะ
อย่ามะเหมี่ยว นั่นคุณมิทีน
ตายแล้ว
ใช่คุณมิทีนเห็นยายมะเหมี่ยวไม่ได้เลยนะ
คุณมิทินยิ่งชอบคนสวยซะด้วยสิ
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าพูดว่านางนั่นสวย
มะเมียวรับออเดอร์โต๊ะคุณพิธีหน่อย
ค่ะเจ๊
คนที่ต้องไปรับออเดอร์คุณมิทีนต้องเป็นฉันคนเดียวเท่านั้น
โอ๊ย
เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
สวยจัง เพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอครับ
ใช่ค่ะ
น้องครับขอน้ำเปล่าอีกขวดหนึ่งครับ
น้ำเปล่ามาแล้วค่ะ
ผมอยากได้น้ำเปล่าที่น้องมะเหมี่ยวเสิร์ฟครับ
คุณมิทีนต้องชอบนางมะเหมี่ยวแน่ๆเลยฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม
หนังมะเหมี่ยวหนังนี้
ผมให้ครับ
อุ๊ย เยอะจัง ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
รับไว้เถอะครับ ผมมีความสุขมากเลยที่เห็นหน้าคุณ หน้าคุณทั้งสวยทั้งเนียนเหมือนกับนางฟ้าเลย
หนังฟ้าเหรอ
นางมะเหมี่ยวไม่ได้ทิปจากคุณมิทีนตั้ง500
ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมไม่ยอม
อย่ามัวมาเสียเวลากรีดอยู่นี่เลย นี่เคล็ดลับความสวยของฉัน เอาไปใช้ซะ
โซลา Cushion Ultra Matte ปกปิดติดทนกันแดด matte สนิท ทาแล้วผิวเนียนสวยไม่ต้องทาแป้งเพราะแห้งทันที และไม่ต้องทากันแดดเพราะมี SPF 50 PA 3บวกข้างที่ทากลบจุดด่างดำได้เนียนกริบเลย
ทำไมเธอถึงบอกเคล็ดลับความสวยกับผู้ฉัน
เธอไม่โกรธที่พวกฉันแกล้งเธอเหรอ
โกรธแต่สงสารมากกว่า
พีคนั่นมันบอกว่าเราน่าสมเพช
หุบปาก
พี่คะช่วยแนะนำแป้งหน่อยค่ะ
แนะนำเป็นแป้งตัวนี้เลยค่ะ
ผิวหนูต้องใช้เบอร์ไหนคะ
แนะนำเป็นเบอร์0เลยค่ะสำหรับผิวขาวอมชมพู
แต่เบอร์0มันขาวมากเลยนะคะ ถ้าไม่อยากหน้าลอยก็ใช้เบอร์2ดีกว่าค่ะ
พี่แล้วสรุปหนูต้องใช้เบอร์ไหนคะ
เบอร์2ก็ได้ค่ะ
พี่คะ แล้วตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรคะ
ตัวนี้ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสค่ะ
อ๋อ ผิวกระจ่างใส
ไฟเบอร์ตัวเท่าฝาบ้านขนาดนั้น จะมากระจ่างใสอะไร เธอเข้าห้องน้ำทั้งคืนแน่
ไฟเบอร์มันช่วยเรื่องอะไรวะ
สรุปมันช่วยเรื่องอะไรคะ
ช่วยเรื่องเข้าห้องน้ำทั้งคืนนะคะ
พี่คะ เคราตินผมคือตัวไหนคะ
เฮ้ย ถามอยู่นั่นแหละ ฉันยังไม่รู้อยู่ เคราตินใช่ไหมคะ เคราติน น่าจะตัวนี้แหละค่ะ เคราติน
จากที่ผมเธอจะนุ่มผมเธอได้แข็งแน่
เคราตินทำให้ผมแข็งเหรอคะ
เคราตินมันทำให้ผมนุ่มค่ะ แต่ที่พนักงานแนะนำอ่ะมันเป็นเจลจัดแต่งทรงผม ไม่รู้เรื่องสินค้าแล้วมาเป็นพนักงานได้ยังไง
พ่อ หนูยืนรอมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่เห็นมีรถผ่านมาสักคันเลยอ่ะ พาหนูไปเล่นในเมืองได้ไหม เขาจัดงานด้วยนะ คนน่าจะเยอะคงสนุกน่าดู
จะไปได้ยังไงแม่เอากระบะไปทำงาน ในเมียงมันไกลมากเลยนะลูก
โบนัสมาเล่นน้ำอะไรตรงนี้ ไม่มีรถขับผ่านหรอกจ้าเขาไปเล่นในเมืองกันนู่น
หนูไม่มีรถไม่เอารถไปทำงาน
น่าสงสารจัง ไปพี่โย เราไปเล่นในเมืองกันดีกว่า อยากเล่นน้ำจะแย่อยู่แล้ว
พี่จะไปในเมืองกันเหรอ หนูขอไปด้วยได้ไหม
วายไม่ได้หรอกจ้ะ รถใครรถมัน มีเงินจ่ายค่าน้ำมันช่วยมิล่ะ
จ้า
ก็ไม่มี ไปก่อนนะโบนะ เดี๋ยวพวกฉันเล่นเพื่อ บ๊ายบายนะ
นี่แน่นี่ เฮ้อทำไมสงกรานต์นี้มันน่าเบื่อจัง ดูหลานม่าอยู่หรอ โอ๊ยทำไมมันเศร้าจังอ่ะ หนูขอเปลี่ยนเรื่องนะ
ไม่ได้ ยายดูร้านมาจบก่อน
แล้วป้าก็จะดูดวงใจเทวพรหมต่อ
ไม่ดูด้วยก็ได้ หนูไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ยายกับป้าก็ไม่ยอมปล่อยทีวีเลย
Netflix มันดูได้ตั้งหลายเรื่องไปะพ่อจะเปิดให้ดู โอ้ มีตั้งหลายเรื่อง ดูเรื่องไหนดี
หนูขอดูมาตาลดาก่อน
งั้นรอบหน้า พ่อขอเรียกนะ หนังสนุกเยอะเลย
จบแล้ว
เออแม่มาดูดวงใจเทวพรหมต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปตลาดกลับมาก่อนแล้วค่อยมาเปิดดูกันทีเดียว
มันขาดตอนแม่
เดี๋ยวไม่กินข้าวกันหรือไงน่ะ
เดี๋ยวบอกให้นิวอะซื้อเข้ามา เรามาดู Netflix ไทยกันฉ่ำๆดีกว่า
อะไรน่ะ สงกรานต์นี้ไทยฉ่ำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน1 ใน 100 1 ใน 100เออแม่ชอบพี่ต่อแม่อยากดูพี่ต่อ เปิดเปิดเปิด
โอ้โห ทำไมวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
พระเอกเปิดตัวอย่างหล่อ
พรุ่งนี้แม่หยุดงานนะ จะพาไปเล่นสงกรานต์ในเมือง มีใครจะไปบ้าง
ไม่ไป
เอ้า จะพาไปเล่นน้ำให้ฉ่ำเลยนะ
อยู่บ้านก็ฉ่ำกับหนังไทยได้แล้ว
ใช่ จะออกไปฉ่ำที่อื่นทำไม Netflix ไทยฉ่ำเย้